โอเค เคยถ่ายในจุดพักแรกนะครับห้าร้อยเมตรมาถึงเนินแรกก็ heart rate ทะลุหนึ่งร้อยเก้าสิบไปแล้ว แค่ห้าร้อยเมตรมาแทน
เออของกูประมาณศูนย์จุดแปดอ่ะ
เปิดมาก็นวดเลยครับใครที่กินข้าวมาแล้วอย่าเพิ่งรีบขึ้นน่ะ <laughs> ต้องต้อง พักนิดหนึ่งเมื่อกี้นี่ไปแล้วคนหนึ่งครับ กินข้าวเสร็จแล้วนึกว่าจะเดินชิว มาถึงก็เปิดทางด้วย ด้วยทางที่ยาวมากๆนะไอ้ทางที่ชันมากๆชันเลยอะชันห้าร้อยเมตร ครับใช้เวลาประมาณสิบห้านาที พักประมาณห้านาทีแล้วก็เดินต่อนะครับตอนนี้ heart rate ก็ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไปยาวๆครับจุดพักจุดที่สองพูดอะไรกับกล้องเลยครับ
ชิลฮะ นี่ ต่อปะ
เดี๋ยวดูอาจารย์มึงยกน้ำบอกต่อปะ
แดกน้ำต่อปะ
ตอนนี้ก็ มาถึงจุดพักที่สาม ในเวลาหนึ่งชั่วโมง สามนาที สามเกือบสามกิโล นะครับ สันนอกวัวอีก ห้ากิโลเมตร เออถือมือซ้าย
สเปรย์ นานๆทีจะร้องอย่างเงี้ย
สเปรย์คืออะไร
สเปรย์ฉี่ไง เออ
สร้างอาณาจักรเหรอ
ใช่
เหนื่อยไหมครับรีวิวหน่อยทางเชือกเมื่อกี้เป็นไงครับคุณก็
โอเคเดี๋ยวยังไงพี่ตอบไปนะ
เมื่อกี้ heart rate อยู่ที่
เออฝาก ขอโทษพ่อแม่ด้วยไอ้เหี้ยหมื่น
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ที่หมาย
เย็ดเค
ของแมนเลด
ครับผม ก็ใช้ได้อยู่ฮะ
โอเค
You so nice
ไอ้เหี้ยจิ๋วไอ้สัตว์อยาก
<laughs> ไม่ไหวนะ โอเคสี่นาที หลบลูกหาบ หลบลูกหาบก่อน เชือกอีกแล้ว สี่โลครึ่งครับ ก็ สองชั่วโมงครึ่ง จุดที่ชันที่สุด ผ่านมาแล้ว ก็ พอดีว่ามีเมฆก็เลย ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่เตรียมหมวกมาก็ดี <laughs> ไปต่อ โอเคจุดพักนี่ไม่รู้ จุดพักอะไรแต่ว่า ถึงเลยเชือกมาก็ ทุกคนจะแวะกินข้าวตรงนี้
ไม่กี่จุดพักอะค่ะ
ไม่มีแล้วทีนี้เราแล้วแต่เราจะพัก อีกอีกสองสองสองชั่วโมงถึงพี่
ครับโอ้โหก็เท่าที่มาแต่ไม่ชันชันไหมครับ
ทันทันทัน อีกสองชั่วโมงอะพี่ บ่ายสองไม่บ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
โอเค
ถึงแน่นอน
ไปถึงแล้วร้อนไหมครับ
ก็หลบชายป่ากันครับ เดี๋ยวพวกลูกหาบกางเต็นท์ให้พี่ก็ไปนั่ง หลบชายป่าก่อน
โอเคครับ
ก็ตะคริวขึ้นหน่อยๆครับ
ทำไมเราได้ตรงนี้อะ
ตรงนี้ไงอุ่นกว่าตรงนู้นสวยแต่ว่าลมแรงมาก
อืม
โอเคเดี๋ยวกางเต็นท์ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนนะ
ถึงกันยัง
โอเคครับตอนนี้ กี่โมงวะถึงประมาณบ่ายสอง ไปถึงสี่ชั่วโมงนะ ครับเมื่อกี้ทั้งหมด นะครับแต่ใครมาก็เหมือน หกจุดสองสอง กิโลเองอะ
ของมึงใช่ไหม
อืม
ของกูมันเลยมึงเว้ย
แล้วก็
ของกูได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ ของคามินละเอียดกว่าจริงๆอะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปดแคล
นี่คือ จี ดี อี เลยนะ
เออครับก็ สองพันหก สองพันหกร้อยแคลครับแล้วก็ ใช้เวลาสี่ชั่วโมงจริงๆก็สี่ชั่วโมงถ่ายรูปอยู่สิบห้านาทีสุดท้ายนะ โอเคเดี๋ยวแดดร่มกว่านี้กันค่อยถ่ายรูปกัน ครูเก่งเป็นไงครับครูเก่ง
หอบลงนะ
เปิดมาก็แบบมันเซอร์ไพรส์ <laughs> ได้บอกว่าศึกษามาแล้วไง
ไม่เคยว่ากูจะเหนื่อยขนาดนี้นี่คือพูดกับฉันเลยนะเขาสุดท้ายของชีวิต
เอ่อไอ้นี่ครับเอ่อทิชชู่อาบน้ำแห้งครับ
เอาน้ำแห้งขี้ยังไงขี้เยี่ยวยังไง
ขี้ก็
ขุดหลุม
ตามป่าครับ
เนี่ย
เช็ดตูด
ปากมาก
น้องขึ้นไปตรงนู้นมี
อ่าเดี๋ยวตอนเย็นเรา
ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราช่วย
ก็คือนี่กินยังไงล่ะคุณก็ กินไงให้เลอะเทอะขนาดเนี้ย
กินเลยป่ะครับ ถึง feel จริงๆ
ติดกันนะแข้งด้วย
กินแล้วเลอะเทอะอย่าเกิดนะอย่าเกิดสามหกว่ะ จะได้ลั่น อย่าเกิดสามหกอ่ะ
กูจะลั่นสักทีไอ้เหี้ยตกลง
นี่เกิดสามเจ็ดนะ
สามแปดด้วยกูอ่ะเกิน ไอ้เหี้ย
นี่เลยเค็มว่ะ
นี่
ตะเค็มเลยตก
หยิบจากพื้นกินนะนะ ตอนนี้ เราเขาเรียกอะไรกางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงคุณก็เดี๋ยวไปไหนทำอะไรต่อครับ
คิดว่าจะไปถ่ายรูปอยู่ด้านบนมันครับ
อะไรนะ
ไปถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปที่ไหน
ด้านบนนะครับ
ด้านบน
แต่ฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับ
จะไปดีไหมเปลืองแรงวะ
เอาแรงก่อนนะ
พักก่อนก็ได้ครับ
พักก่อนนะ
ถ้าได้กูได้เหลี่ยมนี้สวยเลย
ก็บอกแล้วบอกให้มาแต่ตั้งนานนะ
ได้เหลี่ยมนี้สวยเลยเป็นเป็นของเราเลย
นะครับวันนี้เราจะ เดินไปที่ เขา
ชาร์จกู
พี่ก็ดึงสายชาร์จเอาเลย ถึงไว้
เราใส่ชาร์จพันก็เสาอะเป็นทำแลบปะ
พี่ถือเอาก็ได้พี่
เออ
มือเราไม่ได้ทำลายทำแบบขนาดนั้นไม่เหมือนแบบเปิด ชัตเตอร์กล้องค้างไว้
โอ้ยก็ถือ
ถูกตรงเมื่อกี้นี้เหมือนตาเลเลย
นางแบบนางแบบนางแบบ ติดเอาไปได้คิว
ครับวันนี้เรา ก็ปิดทริปปิดทริป
ปิดทริปเจ
ปิดแล้วเหรอเจอพรุ่งนี้เช้าดิเดี๋ยวเพิ่งปิด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับก็มาดูว่า
พรุ่งนี้เช้ากี่โมง
พรุ่งนี้เป็นไงแสงมันจะดีกว่านี้นะ
แสงดีกว่านี้
แสงวันนี้คือแบบ เมฆครับมีเมฆแล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่าตื่นมาแล้วจะมีหมอกไหม มีหมอกนี่คือจบนะหมอกไหลลงมานะ
อ่า
ถ้ามีหมอกไหลออกมาจากสันตรงนั้นนะครับแล้วเราจะมาดูกัน ไหวไหม
คือข่าวโพลน
ตี
ตรงนี้สวยเลย
นะ
ตรงนี้ก็สวยหมดเลยเพราะแสงไม่น่าย้อนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แสงจะมาทางนู้น มันจะยิงเข้าสันพอดี
ย้อนแสงเราจะลงกี่โมง
ตอนนี้เหรอ
เราจะไปทำกับข้าวก่อนพระอาทิตย์ตกไหม
เดี๋ยวเรา ไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรมุมนู้นมีอะไรไหมไม่มี
ไม่มีหรอกอยู่ตรงนี้กูว่าดีสุดละ
จะถ่าย
กูเคยไม่
จะถ่าย
ไม่คุ้มหรอก
ผู้พิชิต
พรุ่งนี้ค่อยไปเก็บมุมก็ได้เออเพราะว่าถ้าเพราะว่าถ้าวันนี้เราถ่ายอย่างนี้มันด้านหลังมันมืดจัดเลย
ใช่ไหมครับอาจารย์ แบบแนะนำว่าถ้าแบบมาสันหนอกวัวให้ตอนตอนเย็นให้อยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนเช้าให้มาแบบไปอยู่ตรงสันนะครับหรือว่า
แนะนำ
แนะนำว่า ตีสี่ตีห้าเงี้ยขับรถอย่าแบบขับมอเตอร์ไซค์มา
อันตรายไม่ดีหรอก
สามสี่ทุ่มต้องเข้านอนแล้วนะ
เป็นไง feel แก แกแก feel อยู่คนเดียวนะข้างล่างน่ะ
ไม่ได้ยินด้วย
นี่
นี่ศิลปินไอ้เหี้ยกูอยากเกิดสามหกจัด
จิ้มนาง หันมา นะฮะดูครับ สันหนอกวัวครับเป็นการเดินป่าอีกคลิปหนึ่ง นะจริงๆก็ไม่ค่อยจะทำจริงจังเท่าไหร่หรอกแต่ว่าทริปนี้มีมี ดี เจ ไอ ก็ง่ายหน่อยแล้วก็มีเพื่อนมันช่างภาพเต็มไปหมด นะครับก็ช่วยกันคิด ว่าเราจะทำยังไงดี นะ เดินจริงๆก็สี่ชั่วโมง นะสรุปแล้ว
มาตรฐานเขาบอกห้า
มาตรฐานห้านะฮะแล้วก็เดินจริงๆสี่ชั่วโมง อยู่ตรงนี้ก็จะได้เห็นวิวนะครับวิวเป็นป้อมปี่ฮะพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ
อันนั้นใหม่แล้วนะที่มึง
กลางเต็นท์ก็จะมีสองที่นะครับ มีแอ่งกระทะกับตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาว่าลมแรงนะ สันสันแอ่งกระทะตรงนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามครับช่อง ที่จริงก็ชื่อหมีควายครับเอาดอครับ <laughs> แต่ว่าก็ตั้งอะไรเละเทะหมดนะโอเค
แล้วแต่อารมณ์นะ
เออเขาว่าหวังว่าจะ ได้ประโยชน์นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรา
จะได้อะไรบ้าง
เอาภาพสวยๆมาให้นะครับทุกคนแบบ
ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
วิวที่แบบ คิดกันนะครับโอเค bye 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 ปุ๊บ โอเคครับวันนี้
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอพี่ เอ่อ bye bye ครับวันนี้คลิปเดี๋ยวเอาไปตัด cap แล้วก็ตัด bye bye <laughs> cap แล้วก็ตัดไง เป็นเป็นหน้าปกอุ้ยตัวอะไรแกะแกะบอกหัวใบไม้
กินไปหรือยังเนี่ย
โอเคแป๊บหนึ่ง